สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอมียาลดน้ำหนักไหมคะพอดีฉันต้องการลดน้ำหนักอะค่ะแต่ขอที่ราคาไม่แพงนะคะพอดีฉันไม่ค่อยมีเงินนะคะ
มีค่ะ
คุณหมอคะ
ค่ะ
มียาลดน้ำหนักที่สามารถลดลงได้เร็วแพงเท่าไหร่ฉันก็จ่ายไหวค่ะ คุณก็มาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะยาลดน้ำหนักเหลือแค่ชุดเดียวค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
490 บาทค่ะ
แต่ฉันให้คุณ1,000เลยค่ะฉันต้องการมาก
ต้อง อืมงั้นคุณหมอขอตัวแป๊บนึงนะคะ
อืม จะนั่งค่ะนั่งก็ได้ค่ะ เออแพงให้เราแพงไง
ค่ะตอนนี้คือว่ายาลดน้ำหนักเราเหลือแค่ชุดเดียวนะคะคุณหมอ ต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะพอดีว่าคุณคนนี้เขามาก่อนนะคะ
แต่ฉันให้คุณมากกว่าหนึ่งเท่าเลยนะคะ
อ๋อต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้ามียาชุดใหม่มาเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับทันทีค่ะขอช่องทางติดต่อได้ไหมคะ
ฉันไม่ต้องการแล้ว
โอ้โห
งั้นเป็นของคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นแก่ลาภ ลาภผลที่จะได้แก่ตนนั้นย่อมเป็นที่ปรารถนา เป็นที่ยินดีด้วยกันก็จริง แต่บุคคลที่มีอัธยาศัยเรียบร้อย หวังตั้งตนให้เป็นที่นับถือแห่งคนทั้งหลายแล้ว ย่อมไม่เพ่งเล็งเอาด้วยอุบาย หรือกดขี่หลอกลวงเลย หมอเมื่อเขาหาไปรักษาไข้ ควรตั้งใจเสียก่อนว่าจะไปรักษาให้หาย เพื่อเอาชื่อเสียง รักษาโดยสุจริต เมื่อผู้นั้นหายแล้ว ขวัญข้าว ค่ายา ย่อมมีอยู่เอง ถึงหากว่าตามธรรมดาเคยได้เท่านั้นเท่านี้ ถ้าคนไข้ขัดสนจะให้เท่านั้นไม่ได้ หรือไม่มีจะให้เลย ก็ไม่ควรจะเพิกเฉยและเมินเสีย ควรจะช่วยอนุเคราะห์ด้วยเมตตาจิตเป็นที่ตั้ง คุณความดีก็จะมีแก่ตน คนทั้งหลายจะเคารพนับถือ ลาภผลก็คงจะได้มา
ถ้าหมอเป็นคนมีความโลภเห็นแก่ลาภ ไข้พอจะหายได้ในไม่ช้าวัน แกล้งหน่วงเหนี่ยวไว้ให้หายช้า หรือไข้เป็นอย่างที่น่าตกอกตกใจ ก็บอกไปเสียอย่างหนึ่ง เพื่อให้เจ้าไข้ หรือคิดอุบายอยากได้ขวัญข้าว ค่ายาค่าป่วย การให้มากด้วยประการใดๆ เล่ห์ประการหนึ่ง ว่าจะทำนาค้าขายบนหลังคนไข้เอามั่งมีเสียทีเดียว ไม่คิดเผื่อแผ่ที่จะให้ความสุขแก่เพื่อนบ้านฐานถิ่น ฉะนั้นแล้ว ใครเล่าจะเคารพนับถือ เมื่อไม่มีใครนับถือแล้ว ลาภผลที่เคยได้ในวิชาที่เป็นหมอ จะมีมาแต่ไหน มีแต่จะเสื่อมถอยน้อยลงทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้ว หมอจึงควรเป็นคนไม่เห็นแก่ลาภ